สวัสดีครับ นี่ก็จะมาเพิ่มตัวช่อง USB นะครับ ที่จะใช้สำหรับเล่น Media File กับพวก MP3 หรือว่าไฟล์วิดีโอต่างๆนะครับ สำหรับรถที่เปลี่ยนตัวเครื่องเล่น มาในรถ Altis นะครับ อย่างนี้คันนี้ก็เปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับ สำหรับตัวช่อง USB สำหรับจอ Android ที่ติดตั้งมาใหม่ ส่วนใหญ่จะไม่มีมาให้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเก็บซ่อนไว้ที่ในเกะ ใส่ของตัวนี้นะครับ ก็จะมี นี่นะครับช่อง USB แบบนี้ไว้สำหรับเล่น Media File ครับ บางครั้งเราขับรถไปคนเดียว บางครั้งเราอยากจะเปลี่ยน USB ก็จะทำได้ลำบากนะครับ ต้องมาเปิดเกะหรือต้องจอดรถลงเพื่อเปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มช่องกัน โอเค เดี๋ยวก็ สำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการเพิ่มครั้งนี้ก็จะคือชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มติดตั้งกันเลย สำหรับวิธีการถอดก็หรือจะไปดูใน คลิปติดตั้ง USB ชาร์จก็ได้นะครับ วิธีถอดจะเหมือนกัน ก็เลื่อนตำแหน่งเกียร์ นะครับ มาที่ตำแหน่ง D แล้วก็ถอดพลาสติก2ชิ้นนี้นะครับ ออก ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็จะเจอสกรู2ตัวชุดนี้นะครับ ไขสกรูก่อน แล้วตัวนี้ มันก็เปิดฝาขึ้นนะครับ ตัวนี้ ก็ ดึงตัวนี้ออกมา ถอดปลั๊กด้านหลังที่จุดบุหรี่ออกนะครับ โอเคก็เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ถอดฝาปิด บางคันจะเป็นช่อง AUX นะครับ ก็ให้ถอดช่อง AUX ออก นี่ก็หลุดออกมาแล้ว แล้วก็ใส่นี่นะครับ ชุด USB ตัวนี้เข้าไป ก็แบบนี้นะครับ เรียบร้อย ส่วนสายตัวนี้ ให้เราทำการย้ายสาย USB นะครับ ฝั่งนี้ที่อยู่ในเกะเนี่ยมา เสียบเข้ากับตัว USB ตัวนี้ แบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย อันนี้ผมจะไม่ได้แกะวิทยุให้ดูนะครับ อันนี้จะ ทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆเดี๋ยวมาลองดูว่าสามารถใช้งานได้ไหม อันนี้ก็เปิดตัวจอ Android ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเสียบเจ้าแฟลชไดรฟ์เข้าไป ก็เสียบเข้าไปแล้ว ผมจะเลือกมาที่เพลงนะครับ อันนี้จะเป็น USB อันนี้ก็เล่นได้ เดี๋ยวถ้าดึง USB ออกก็จะหยุดนะครับ อันนี้เสียบเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ก็รอโหลดสักครู่ ก็จะกลับมาเล่นเหมือนเดิม ก็จะใช้งานสะดวกขึ้นนะครับ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและ